สวัสดีครับวันนี้เป็นเมนูไก่หลงดงวิธีทำง่ายๆนะครับรสชาติอร่อยจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้เริ่มทำได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็โขลกเครื่องแกงก่อนครับพริกแห้งเม็ดเล็กสิบห้าเม็ดใส่ลงไป ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา ข่าสองช้อนโต๊ะ กระเทียมไทยสองช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอยสองต้น หอมแดงแปดหัวเป็นหัวเล็กนะครับแจ็คก็เลยใช้แปด ใบมะกรูดซอยสองใบครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียด ละเอียดได้แค่นี้ก็พอครับ ทีนี้ใส่พริกแดงจินดาลงไปห้าเม็ด ตามด้วยกะปิครับหนึ่งช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากัน แค่นี้ก็พอครับ ทีนี้ใส่น้ำเปล่าลงไปสองถ้วยตวงครับ ล้างครก น้ำล้างครกตัวนี้เดี๋ยวเราต้องใช้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะใส่พริกที่เราโขลกไว้ลงไป ตามด้วยไก่หั่นชิ้นหนึ่งกิโลกรัมครับ ถ้าใช้เป็นไก่บ้านจะดีมากเลยนะเนื้อจะอร่อย แล้วก็จุดไฟใช้ไฟกลาง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อย่างที่แจ็คบอกนะครับถ้าใช้เป็นไก่บ้านเนี่ยจะอร่อยมากแต่ว่าวันนี้หาไม่ได้ครับ ไก่บ้านไก่เหนียว อร่อยเลยแหละ แต่อันนี้ก็ได้ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ผัดแค่พอเข้ากันแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาก็พอแล้ว นี่ ประมาณนี้ครับ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็พริกทั่วถึงก็พอแล้วครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลย โอเค ได้ประมาณนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดครับแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรส น้ำเดือดแบบนี้ก็เริ่มปรุงรสได้เลยครับใส่น้ำปลาร้าปรุงรสลงไปสามช้อนโต๊ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะเลือกเอาตามชอบเลยครับ ถ้าใครไม่ชอบทานปลาร้าหรือทานไม่ได้เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นน้ำปลาอย่างเดียวก็ได้ ตามด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนชาหรือตามชอบก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอม พอคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยรอให้ไก่สุกใช้ไฟกลางนะครับ ผ่านไปยี่สิบนาทีไก่สุกแล้วนะครับทีนี้ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปห้าใบเพิ่มกลิ่นหอม ข่าซอยครับเป็นข่าอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งแง่ง ตะไคร้ซอยครับสองต้น เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไป แล้วก็ คลุกเคล้าให้เกิดกลิ่นครับ อือหือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แซ่บน่าดูเลยเมนูนี้ สุดท้ายเดี๋ยวแจ็คจะใส่ใบกะเพราลงไปสักหนึ่งกำมือนะครับ หรือใครจะใส่ยี่หร่าแทนก็ได้แต่ว่าแจ็คหาไม่ได้ครับ กลิ่นหอมมาก แล้วก็คลุกเคล้าอีกสักรอบ ให้กะเพราสลดก็พอได้แล้วครับ อื้อหือ ไก่ลุยป่า <laughs> นี่ครับหลงดงจริง หลงอยู่ในดงในไก่ โอ้โหกลิ่นหอม กลืนน้ำลายตาม เสร็จเรียบร้อย เมนูไก่หลงดง นี่ครับ ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลย สวยงาม กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ วิธีทำก็ง่าย นี่เนื้อไก่นุ่มกำลังดีทางบ้านลองเอาสูตรและวิธีทำไปทำกันดูนะครับ ง่ายมาก จะชิมก่อน ไก่นุ่มรสชาติอร่อยมาก หืม เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มนี่เด็ดมาก ลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ